ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้หนุ่มรถเข็นได้แม่ลูกผูมาอีกแล้วครับพี่น้องเป็นแม่ลูก ผูเป็นแม่ไทยไง แม่สูงอยู่ ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบบ่เกินสองครับ อ่าเป็นแม่ลูกแรกครับ ลูกผูอายุ ประมาณเจ็ดเดือนครับ เจ็ดเดือนแปดเดือน อ่าท้ายแม่ก็สูงอยู่ ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบบ่เกินสองท้ายลูกนี่สูงอยู่ ร้อยสิบสี่ บวกลบกับบ่เกินสองคือกันครับเป็นแม่ลูกผูครับ เนื้อหนังที่ดีครับ อ่าผู้ใดสนใจหนุ่มรถเข็นเปิดไว้ ผมเปิดไว้อยู่ สี่หมื่นเก้าพันต่อรองราคาได้ครับบ่ไก่ส่งฟรีครับ อ่าเบอร์โทรศูนย์เก้าสองแปดศูนย์สองสามเก้าศูนย์สี่ครับ โทรเข้ามาสอบถามต่อรองราคา น้ำนมรถเข็นได้ครับ หรือว่าพี่น้อง อยากเข้ามาส้มตัวจริงก็อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ แม่นี่ก็ จับได้รูปได้บายได้ครับรูปให้เพิ่นเบิ่งแน่พ่อ รูปดากรูปก้นรูปอันนี้ให้เพิ่นเบิ่งแน่ ให้พ่อจูงให้เด้อครับพี่น้อง นี่ครับ อ่ารับประกันตำหนิเด้อครับพี่น้องรับประกันตำหนิ อ่าขาทุกขาถอนหางดอก อ่านุ่มตรงนุ่มติงกับบ่มีครับนี่ครับ ผู้ใดสนใจ ก็โทรเข้ามาต่อรองราคากับหนุ่มรถเข็นได้ครับ นี่ครับ สี่หมื่นเก้าพันต่อรองราคาได้ครับตุ้ยคือประจูงง้อเข้ามาเนี่ย ง้อมันออกไปนั่น ครับสี่หมื่นเก้าพันต่อรองราคาได้ครับบ่ไก่กับส่งฟรีคือเก่าละครับพี่น้องบ่ไก่ส่งฟรีครับ นี่ครับ แม่นี่เป็นแม่ลูกที่แรกครับเจ้าของเก่าผมถามเพิ่นเป็นแม่ลูกแรก ติดพร้อมแน่ครับเพิ่นบ่มีหญ้าครับเพิ่นก็เลยแบ่งให้ผมมาเลี้ยง อ่ามื้อนี้ผมก็เลยเอามาแบ่งให้ พี่น้องที่สนใจอยากได้แม่ลูกเป็นแม่ลูกผูเด้อครับพี่น้องแม่ลูกผู อ่าจูง จูงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่พ่อจูงจังหน่อยแน่ มันเชื่องครับจับได้รูปได้บายได้ครับ อันนี้มาพี่ตุ้ย เบิ่งครับเป็นแม่ลูกครับเอาจับได้รูปได้บายได้ พอกอยากแคบแน่จักหน่อยครับ เอาจูงแม่มันไปจักหน่อยนะพ่อจูงแม่ไปทางผุ่นย่างอ้อม เอ่อทายงทาย่างเพิ่นแน่มันสิไปบ่เออเบิ่งทาย่างครับเพศสีแดงดำครับเพศแดงดำ นี่ครับลูกผู แข้งขาครับลูกผู้บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิ เบิ่งครับ บ่ไก่ผมกะส่งฟรีพี่น้องคือเก่าแล้วครับอ่าเมื่อวานนี้ก็ ส่งฟรีปิด ติดมัดจำไปแล้วครับอ่าตัวนี้ก็เลย ได้มาใหม่ก็เลยเอามา เปิดราคาให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงครับบัดทาพี่น้องมักน้ำผม นี่ครับสี่หมื่นเก้าพันต่อรองราคาได้ครับบ่ไก่กะส่งฟรีคือเก่าครับพี่น้องเบิ่งครับ อ่าแม่กะขาดน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อยครับลูกกำลังเศร้านมครับแม่กำลังเตะออก ลูกกับแม่กะสิซ้ำกันแล้วครับพี่น้องแม่สูงร้อย ยี่สิบห้าบวกยี่สิบเจ็ดบวกอยู่ บวกลบบ่เกินสอง นี่ครับ ลำตัวยาวๆครับแข้งขาใหญ่ๆเอาไปขุนแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เอ่อเฮ็ดยาให้เรียบร้อยครับ ทายพยาธิบำรุงแล้วเรียบร้อยครับหาตาหยาให้กินอย่างเดียวรอเป็นสัตว์ครับพี่น้องเบิ่งครับ แม่ลูกตัวผู้เด้อครับพี่น้องแม่ลูกตัวผู้ จักหน่อยลูกก็เป็นราคา สองหมื่นสามหมื่นครับเลี้ยงไปอีกสี่ห้าเดือน ลูกนี่ ลูกก็สดดีอยู่ครับพี่น้องเบิ่ง เนื้อหนังดีอยู่ แข้งขาก็ใส่ได้ครับ เบิ่งครับ หางดงหางดอกกับบ่มีดอกครับนะครับ สี่หมื่นเก้าพันครับพี่น้องสนใจ โทรมาต่อรองกับหนุ่มรถเข็นได้ครับ ศูนย์เก้าสองแปดศูนย์สองสามเก้าศูนย์สี่ครับเบอร์โทรครับ หรือว่าพี่น้องจะเข้ามาส้มตัวจริงกับอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ เข้ามาส้มตัวจริงได้ครับ เบิ่งครับ อ่าจูงแม่เนี้ยไปเยอะน้อยแล้วก็ยังจูงลูกไม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งหวันพ่อจูงแม่อ้อมวนไป อ้อมวนเป็นวงกลมให้เบิ่งทายงทายางเนี่ย ก็จูงอ้อมไปพุ่นละจังจูงกลับมาจังซี่นะ ละอ้อมไปอ่าคลิปจะกระตุกระบัด เบิ่งครับลูกกะ สีแดงลูกมีขาวแน่อยู่ครับลูกก็ได้ แม่ก็เป็นสีขาวเปลือก จูงทีละโตจูงทีละโต จูงแม่แล้วแล้วก็จังจูงลูกมานะพ่อเข้าใจอยู่บ่เอายับไปพุ่นเอาเอาแม่มาบาดเอาลูกมาบาดนี่ จูงลูกไม่เพิ่นเบิ่ง จูงมาเลย ปล่อยมันไปรวดแม่นั่น เอออ่าจูงลูกมาบาดเออยับมา ลูกก็บ่อยากมาครับแม่บ่มาก็ได้ คุณครับ บ่มีตำหนิครับลูกก็มีหมองขาวอยู่ ไหล่ขาหน้าครับเอ่อท้ายนี่ครับเป็นสีขาวกับข้อจาก สีลายไหนจักหน่อยครับเป็นงัวเนื้อครับบ่ต้องคิดหยังมาก อ่าขุนขายเนื้ออย่างเดียวครับพี่น้อง เอ่อ เบิ่งครับ จับได้รูปได้บายได้ครับ แต่ว่าย่ามเฮาจูงนี่ก็ มันอยากคุ้นคนหลายมันก็บ่อยากย่างครับแต่บ่มีหญ้า เบิ่งครับ แข้งขาดีครับตัวลูก บ่มีตำหนิเด้อครับลูกก็ได้ นี่ครับผู้ใดสนใจ โทรเข้ามาต่อรองครับหนุ่มรถเข็นได้ครับเปิดไว้สี่สิบเก้าต่อรองราคาได้ครับบ่ไกลกับส่งฟรีคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เบิ่งครับ ยังเลินส้นกัน เอาเบิ่งครับพี่น้องแม่กลับไปแล้วเอา
ปลูกแม่นั่น
ผู้ใดสนใจก็โทรมาครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับผูกไว้นี้แล้วว่า เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆลางเทียก็มาเปิด คลิปเจ้าของลางเทียก็เปิดคลิป ของไงเวทครับผมก็เริ่มหามาให้พี่น้องไปเลี้ยงคือกันครับบ้านนี้ เพิ่งมีทุนมีหยังครับ ประทาพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงคันพี่น้องบ่อยากได้ก็ เลี้ยงไว้พี่น้องเบิ่งใน YouTube นี่แหละครับ นี่ครับ เอา โทรมาเด้อครับศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ สอง สาม เก้า ศูนย์ สี่ครับ หนุ่มรถเข็นยินดีรับสายพี่น้องครับ นี่ครับ นะครับผู้นั่นก็กำลังสิใหญ่ครับ งัวก็หลายตัวครับมันส้นกัน เวลาอยากเอาเขามาก็จูงอย่างยากครับงัวเถิกก็ได้ บ่โดนก็ได้ปล่อยออกครับหรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจก็มาเอาได้เด้อครับเถิกหน่อยนี่สีขาวๆนี่ แยกแม่ได้อยู่ครับ เพราะว่าเอาออกจากแม่แล้ว นะครับบ่อยากมาเอาเบิ่งตัวนี้ต่อครับ ตัวนี้ก็ผูกไว้ ครับผู้ใดอยากได้ก็โทรมาครับขายราคาตรงกันก็ขายกันครับตัวเถอะครับสีขาวๆนี่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม